สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเอื้อยน้องกินแซ่บกับเมนูกะเพราเป็ดค่ะกะเพราเป็ด MK นะคะมื้อนี้นางเฮ็ดเองค่ะ มามาค่ะมาแซ่บๆนำกันไข่ดาวสองฟองค่ะมื้อนี้ก็มากับน้องอังเปากินส้มค่ะอังเปามามาค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บๆนำกันนะคะอ่าเป็นกะเพราแบบว่ากะเพราเป็ด MK เนาะค่ะคำแรกคำใหญ่ๆค่ะ อืม
แม่แม่อันนี้ยังไม่เอา
อืมแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ อืม ค่ะ อร่อยค่ะ อืม อืม ไข่ดาวสองฟองแล้วค่ะ
เอ้า ทำไมมันตัดไป
เต็มแน่เลย
เป็น
แซ่บๆนำกันแล้วค่ะ อืม
แม่อันนี้จะไม่ได้แกะเม็ดเลยเนี่ย
เอาหนูหยิบเอาเองก็ได้ลูกเออเนี่ย ทอดกะเพรากรอบโรยหนาพร้อมแล้วค่ะเนาะ คำใหญ่ๆค่ะ อืม อืม เป็นไรอ่ะลูก อืม นี่ค่ะ อืม แบบแซ่บน้ำกันนะคะพี่น้องค่ะ อืม อืม ไข่ดาวค่ะ นี่ค่ะ เยิ้มๆเลยค่ะ พอดีกินเนาะค่ะเนาะ อืม เกือบรุดปากค่ะ อืม อืม ฟินเบอร์ค่ะพี่น้องค่ะ กินเบิร์ดละค่ะ บักหลายหนึ่งแล้วค่ะเป็ด ราดลงไปเนาะค่ะเฮ็ดเองข้าวน้อยๆกับหลายๆ <laughs> แซ่บเป็นหยังวะค่ะ อืม อืม ไปแล้วค่ะเฮ็ดไปใส่ อีดื้อใหญ่ เลาะอยู่เบิดมื้อนะคะ <coughs> บ่อยู่บ่เซา อืม อืม เบิดค่ะพี่น้องค่ะอิ่มแห้ง <laughs> ไข่ดาวค่ะ อืมอืม เนี่ยปากจะพืชจะพืชเหรอคะวันนี้อืม <laughs> คำสุดท้ายแล้วค่ะเนาะ เบิร์ดค่ะ เหลือแค่รส ขอกินน้ำไหมนะคะได้จังหน่อย สิแค้นเข่าเนาะค่ะมันมันมีน้ำให้สด ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้กะเพราเป็ด MK ค่ะ เบิร์ดเกลี้ยงจานนะคะเด้อ จังไหนกะนางก็ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเนาะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกดไลค์ที่เขามาส่งกำลังใจให้ช่องน้อยๆของนางเนาะค่ะเนาะกับน้องเนี่ยจังใดกะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ